ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
คิวต่อไปเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อ่า
อ่ะอีอัพ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อีอัพอีอัพ
นั่งก่อนค่ะ นิมนต์ค่ะท่าน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เห็นใส่ชุดสีส้ม
อ๋อ
เป็นอะไรมาคะวันนี้
อ่ะอ่ะ
เป็นอะไรมาคะ เป็นอะไรมาคะ
อ๋ออมไออาไออัพ
คุณไม่สบายเนาะ
อ๋อ
อ่ะไหนอ้าปากหน่อยนะคะ
อ้าวอ้าเอ้ย
หนาวเหรอคะ อ้าปากหน่อยนะคะ แลบลิ้นเนี่ยค่ะ แลบลิ้นอ้าปากเลยค่ะ ไม่ใช่เกาหลี มี มีอาการเป็นไงมาคะ
อ้าวอัพ
หนาว
เอ็นมาอกมันนะ
เป็นมาหกวัน
อัพ
ไปก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาคะ
เออ ไออูอัพเอิบอา
อวบเอิบ ไปไหนมานะคะ
อูอัพเอิก
ภูทับเบิก
ไอเอี้ยวอา
ไป
เอี้ยว
อ๋อ ไป ไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ไออัพ
แล้วเป็นยังไงคะ มีไข้หนาวสั่น เจ็บคอไหมคะ
อมอีอาอานอูอ่างอันนั้นเอ่ย
มีอาการ
แออาอูอมไออาไออ่อนอันอัพ
ลูกก็ไม่สบาย
ไออัพ
ไหนอ้าปากสิคะ ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงลูกค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
เอออ๋ออิดอิดครับ
อิดอิด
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 ออาน
ออ่าง
ออาน
ออาน
อานอาน
จอจาน
Okay.
<laughs>
อเอือ
รอเรือ
อิดอิด
อิดอิด
อ๋อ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 ไอออาโอไอไออา โอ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 อาอาอาเอ็นอองเอ็นอ่อน
น่ารักนะคะ อายุเท่าไหร่ละคะเนี่ย อายุไม่ใช่ค่ะน้องจิ๊ดลิศอะค่ะ
อมอ๋อ อ๋อ ไออีเอือนเอง
ไม่กี่เดือน
อืม
คลอดก่อนกำหนดหรือเปล่าคะ ไม่ทำไมตัวเล็กจัง
อ๋อ ไออูมไอเอ็นอ่อนออด
ไม่รู้ ไม่ได้เป็นคนคลอด
เอาอาอูอกเอือน
เขาอายุหกเดือน ตัวแค่นี้เหรอคะ
ไอ
ไหนมาขอดูหน่อยนะคะ
ไออัพ ไอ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 อัพไออาไออู
ทำไมคะ ไม่สบายเป็นยังไงคะ
อัพ
จิ๊ดลิศนี่อาการเป็นไงคะ
ไออักเอออาบเอย ไออัก
ไอหนัก มากๆเลย
อากเอย
อ๋อแล้ว
ไออูง
ไข้สูง
อืมออ้าอึนอวบเอิกอูง
เอาลูกหกเดือนขึ้นภูทับเบิกเนี่ยนะคะ
ไอ แอลมันมันอันเอาอูง
มันสูง
ไอเอยอูง
ไข้ก็เลยสูง
อืม
ถ้าเอาลงใต้ไข้จะต่ำๆเหรอคะ
ไอโอด
อ๋อ ไหนมาดูสิคะ
อ๋อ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 
ไม่ใช่ค่ะของลูก แล้วมีเจ็บคออะไรไหมคะ
อมอ๋อ
ใช่คุณด้วย
เอฟอาร์เลย
แล้วจิริตล่ะคะ
เอาไอออก
ไม่บอก
อืม
แล้วตอนนี้กินนมแม่หรือว่าอะไรอยู่คะ
ผมเออเอาเอลเอล
เลิกกับแม่เขาไปแล้วเหรอคะ แล้วให้กินนมชงเหรอคะ
เอลอินเอง
กินเองคือไงคะ
อืม อมอม
นมคุณ
อือฮึอ่ะ
หกเดือนมีฟันด้วย โอ้โห ฟันขึ้นเร็วดีนะคะ
อ๋อ อันนี้อ่ะอ่ะอ่าง
หมากฝรั่ง
อ่ะ อืม
คุณ หมากฝรั่งห้ามให้ให้เด็กอายุหกเดือนกินนะคะ
ไอเอ็นอีเอียนไออนอ่างเอาอ่างเลยไอเอเอ็นอ่ะ
มีที่ซองหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ห้ามกินนะคะ ต้องคายออกมาล้วงออกมาเลยค่ะ
อ๋ออ๋อไอโออมอ่ำอมโออักอ่ะ
ไม่ เออรู้ค่ะ ช่วยค่ะ ไหนขอดูจับตัวหน่อยนะคะ
ไออ๋องไออ๋อง
ไหนดูแก้มไหน
แต่แต่ไออ้ออาอองอาอาไอ
ทำไมล่ะคะ
เอียอาออกเอือ
ไม่ ไม่เคยร้องเลยเหรอคะเป็นใบ้หรือเปล่าคะ
ไม่เอ่ย เอาเอาไอออยบู
ไม่ค่อยพูด สรุปวันนี้คุณมีไข้ไอเจ็บคอ
อาอันเอลอันไอ
อาการเดียวกับจิ๊ดริ๊ดเลย
เอลอ้ออเอ็นเอาอุ่นอีเหมือนกัน
ชอบอาการคือชอบเล่นสกุชชี่เหมือนกัน
ไอไออ๋ออาไอโออมอินหน่อยฮะ
ยาอันนั้นยาไม่ใช่ค่ะ อันนั้นมันกลีเซอรีนบอแรกค่ะ
อ๋ออินไอไอ
ใช่ค่ะ คือ
อินไอ
กินได้
อาอาเอียนไอ
ไม่ได้กินโรคที่คุณลูกคุณเป็นค่ะ ยังไงดีคะ เดี๋ยวจ่ายยาให้แล้วกันนะคะ
อือฮะ
อาการยังไง นี่คือคุณกล่อมลูกแบบนี้เหรอคะ
ไอไอเอาอับครับ
คล้ายๆเข้าผับ
อ่ะ
อืม แล้วแม่เขา
อันนี้อันนี้เอาอุมเอาอือโอไอ
สรุปแล้วคือโรคอะไร
อืม
มีไข้ไอเจ็บคอ ชอบเล่นสกุชชี่อะค่ะ โอเค
อุนอัพเอียอุนแอไหม
รับเลี้ยงเป็นแม่
อีแอนอัน
มีแอนหรือยัง
แอนแอน
ไม่มี ไม่มีแต่ไม่เอาค่ะ ไปเถอะค่ะ
ไม่อ่ะ
รับยาหน้าช่องเบอร์สามเลยค่ะ
อมอ้ออุ่น
ไม่ไม่ต้องมาชอบค่ะ ไปเถอะค่ะ
อมอ้ออุ่น
ไปค่ะ ไปค่ะ เชิญรับยาห้องเบอร์สามเลยค่ะ
เออัมอืมอัมอัมอ
ว่า
อัมอาอา
ไปเลยค่ะ ไปไปหน้าช่องเบอร์สามรับยาทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะคะ ข้างหน้าเลยค่ะ
อังไม่โอไอไปโอไอไอไออะ
ไปรับยากินยานอนหลับ
โอไอ
โรคไอค่ะ ใช่ค่ะ
โอไอ
โรคไอนั่นแหละค่ะ เอายาไปให้ลูกกินด้วยนะคะ
อัพ
ค่ะ เจอแต่ละคนแต่ละคน อ่ะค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 ่ะ
อมอืมไออัง
อะไรคะ
อาอาเอาไอ
ค่ายาเท่าไหร่ อ๋อ ฟรีค่ะ สารบัตรทองใช่ไหมคะ
อ้าวอมอมไออีไอเลย
ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
เออ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาให้กินฟรีนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ อ้าว ยังไม่ไปอีก
อ้าว
เชิญรับยาหน้าห้องเบอร์สามได้เลยค่ะ
ไออีเออไออันอัน
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ออนอัพหมดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ หน้าห้องฉุกเฉินข้างล่างเขาเปิดอยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เป็นแล้ว อืม หวังว่าคงจะกลับแล้วนะ คนต่อไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เฮ้ย ทำไมคะ
อมอืม
ลืมอะไรคะ
เอาอีแอกด้วย
เก้าอี้แตก
อีแอก
ขี้แตก
เออ
ใครคะ ไหนดูหน่อยเทียบค่ะ ถ่ายเหลวแล้วคะ
เออเออ
มากี่วันแล้วคะ
อืมอาอันอึ้งอ่อนไอ
ครึ่งวันแรก
อึ้งอันไอเอ
ครึ่งวันได้แล้ว
เหวเว้ย
เหลว
เหลือง
เหลือง
เอ็น
เหม็น
อืม
เหลวเป็นน้ำหรือว่าเหลวๆนิ่มๆคะ
เอลเอลอิมอิมอร่อย
ถ้าอย่างนั้นก็คงปกตินะคะ เพราะเด็กเขายังกินนมอยู่เนาะ
อมอม
ถ้ากินนมคุณก็ต้องทำความสะอาดนมหน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีเชื้อโรคมันไปเกาะอยู่นะคะ เอาเถอะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้กินวิตามินซีนะคะ กลับบ้านได้
ไอ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เอาอีแอนเนี่ย
ไม่มีค่ะ ไปเถอะค่ะ สงสัยไหมทำไมวันนี้พี่เฟิร์นใส่ชุดนี้
ครับ
คือจริงๆน้องๆหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว
อืมอืม
ว่าพี่เฟิร์นเนี่ยเป็นพยาบาล
อืม
แต่ตอนแรกไม่ได้ใส่ชุดนี้นะ
อืม
ตอนแรกจะเป็นชุดสีเขียว
เออ
ตอนแรก ตอนแรก ตอนแรกเป็นชุดสีเขียว เพราะว่าตอนแรกพี่เฟิร์นอยู่ห้องผ่าตัดไง
อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้ย้ายแผนกแล้ว
อืม
ต้องใส่ชุดสีขาวก็คืออยู่ห้องตรวจ
อืม
ผู้ป่วยนอก
อืม
โอ พี ดี อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะ เออ ก็เลยย้ายจากห้องผ่าตัด อยู่ห้องผ่าตัดมาสิบปีได้แล้วอะ
อืม
แต่ตอนนี้ย้ายลงมาห้องตรวจแล้ว
อืม
ไปลงเรือกันเถอะเจ้า นี่เจ้าเดินตามเข้ามาดีๆนะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรือธรรมดาด้วยไหมเจ้า
มันเป็นเรืออะไรจ๊ะ
มันเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบก
เฮ้ย
มีที่เดียวในประเทศ มีแค่สี่ลำ มาดู มันขึ้นทั้ง มัน มันเนี่ย มันลอยน้ำได้ มันเป็นเรือ
อืม
แล้วมันก็วิ่งขึ้นบกได้ด้วยนะ
อื้อหือ
เดี๋ยว เจ้าลองมาดูแล้วกัน เจ้าไม่เคยขึ้นหรอสิ เอาละ ถึงเวลาแล้วไอ้จุกเดินตามเข้ามา
เดี๋ยว
ฮะ
<laughs> ข้าเคยจุกเหรอ
ใช่
ข้าเดินมาตั้งนาน ข้าไม่รู้ว่าข้าเป็นหมา
ไอ้จุกมา อากาศมัน ช่างน่านอนจริงๆเนาะ
มันช่างเย้ายวนลำควรจิต